สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ นาคานำโชครวยทรัพย์ มีแนวทางมานำเสนอ FC เช่นเคยครับ เลขเด็ด ใบเรียงเบอร์ม้าสีหมอกคูณ 2 ใบเขียวครับ ฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ทุกคณาจารย์มีเข้ามีหลุด ใช้เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิ่งมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 กันยายนครับ มาเบิ่งผลงานเรียงเบอร์คูณ 2 ก่อนครับ คร่าวๆให้ FC ให้เห็นภาพครับ นี่คือผลงานที่แล้วครับ 1 กันยาครับ รวยล่างมา 9 ครับ มานำโชคครับ 06 มาบนครับ 94 มาล่างครับ นี่มาล่างครับ 0 มาบนตรงเป้าครับ คนรวยโชคครับ บนมี 0 มี 6 มาถึงสองตัวครับ หลัก 10 ครับ 006 ครับ มาครับ สองตัวมาตัวหนึ่งครับ โกโตลุงครับ 0 กับ 7 มา 06 ครับ เลขแม่นชัวร์มา 0 ครับ เดินดี เลขรองครับ 4 มาเลขล่างครับ นี่มา 0 ครับ บนครับ 06 ทรัพย์ในซองครับ เดินดีมาบ่อยครับ 9 ครับ บนมา 6006 ครับ เบอร์ชัวร์มาทั้งบนทั้งล่างครับ มา 06 94 ครับ กล้าท้าพิสูจน์ มี 0 กับ 8 มา 0 ครับ โชคทวีคูณให้ 0 ครับ เลขทรงพลังให้ 9 มา 9 ครับ สลับกันครับ ด้วยระเบิด มาเบิ่งผลงานงวดนี้ครับ แนวทางวันที่ 1 กันยายนครับ แนวทางวันที่ 16 กันยายน ลือลั่นสนั่นเมือง รวยบนมี 2 มี 0 บน มานำโชคครับ ขาดบ่ได้มี 1 มี 4 มี 7 ครับ ต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งครับ เด่นสุดมี 1 มี 4 13 19 43 49 ส่วนล่างขาดบ่ได้เลยครับ มี 0 มี 6 มี 9 6 62 65 9 มี 92 95 ครับ มาเบิ่งเซียนเจ้ามือครับ มี 127 25 27 เด่นล่างมี 6 65 69 ดวงเศรษฐีครับ เด่นสุดคือ 2 ตรงเป้าล่างมี 6 62 64 67 มาเบิ่งมั่นใจอีกแล้วครับ มี 7 70 73 76 176 276 เลขล่างมี 82 86 ครับ เด่น 8 คนรวยโชค เด่นเด่นมี 2 มี 9 เด่นล่างมี 4 มี 5 ปักหลัก 10 กระต่ายขาว มี 2 มี 6 มี 7 หลักหน่วยมี 1 มี 3 มี 9 เดินดีครับ หลัก 10 มี 2 มี 6 มี 7 ต้องมีให้เห็นบนครับ ปักหลัก 10 มี 0 มี 3 มี 6 ปักหลักหน่วย มี 1 มี 4 มี 9 ต่ายขาวนำโชคครับ เทพเลขเด็ด มี 9 19 59 ล่างมี 34 74 มุมแมลงมี 7 มี 2 มี 5 มาเบิ่งโกโตลุงครับ เด่นๆเห็นชัด 2 กับ 8 มาตัวหนึ่งครับ มาบนก็ได้ มาล่างก็ได้ เด่นสุดคือ 2 ครับ รอง 8 เข้าดีตลอดครับ มาสี่ห้างวดแล้ว สองตัวมาตัวหนึ่งครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าชนกันครับ 2 นี่ มาเบิ่งคู่เฒ่านำโชคครับ เด่นสุดคือ 4 946 เด่น 0 มี 02 06 07 เอฟซีไปเบิ่งวิเคราะห์พิจารณาชัดๆครับ เดินดีครับ มานำโชค ขาดบ่ได้ครับ สามตัวนี่ขาดล่างบ่ได้ครับ สามตัวต้องมีติดให้เห็นครับ มาเบิ่งย้อน เด็กแม่นชัวร์ครับ งวดที่แล้วเข้าครับ เด่นตัวเดียวมี 3 ครับ 932 436 739 วิ่งล่าง 5 ครับ 0 9 5 ลูกบอลบนมี 4 มี 7 ล่างมี 21 26 9 มี 91 96 รวยตัวเดียวบนมี 2 ครับ เอฟซีเบิ่งมุมกว้างครับ กระต่ายขาวทอง มี 2 มี 3 ครับ ล็อกพารวยครับ มาเบิ่งทีเด็ดครับ ทรัพย์ในซองครับ งวดนี้ให้ 5 ครับ เดินดีมาตลอดครับ 05 35 เลขวิ่ง เลขวิ่ง 5 ครับ บ่ค่อยพลาดครับ บนมี 21 28 621 928 สิงห์ทองคำครับ เด่นสุดคือ 9 ล่างเด่น 8 เด่นเหนือมี 9 ครับ เบอร์ชัวร์ครับ บนมี 1 มี 3 ซูเปอร์แมน บนให้ 4 ครับ ล่าง 2 20 29 บนมี 45 49 049 มาวิ่งครับ มี 53 59 8 59 วิ่งล่าง 7 72 76 ซองเลข รับเงินเก้าทรัพย์ครับ เด่น 9 มี 92 94 96 98 2 มี 22 26 23 29 ลุงหนวดครับ เด่นสุดคือ 7 27 67 97 ล่างมี 52 56 58 ทีมงานม้าทองคำครับ เลขชี้ขาดมี 9 29 59 กล้าท้าพิสูจน์ เด่นสุด 9 รอง 2 ครับ 24 94 28 98 แปะกงมี 1 บนครับ รัฐบาลล่างมี 8 มี 84 87 ยอดภูตะ เด่น 5 บน เด่น 7 ล่าง หมูเซียน มี 21 22 24 27 28 29 สายฟ้าผ่า มี 9 90 91 95 97 ล่าง มี 02 05 04 09 รับลวงลึกครับ ถ้าจับใส่ 21 25 ครับ ตรงนี้ตัวนี้มาบ่อยครับ 2 ต้องมีให้เห็นครับ 5 กับ 1 ก็ต้องมีให้เห็น มาตัวหนึ่ง นี่จะเป็น 61 65 65 ครับ มาแรง โชว์เลขเด็ดครับ มี 1 12 16 19 5 มี 54 59 52 พระเอกตัวจริง มี 1 92 8 96 92 94 96 เลือกล่างมี 5 52 54 59 ระเบิดครับ ด้วยระเบิดบนมี 6 ล่าง 1 เลขทรงพลังมี 2 โชคคูณทวีมี 3 มี 7 ทีมงานม้าทองกำครับ มี 2 กับ 9 เด่นสุดคือ 9 ขอบคุณครับ FC ที่เข้ามารับชม มาเบิงมาวิเคราะห์ ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภมั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ